สวัสดีค่ะ กลับมากับอีก episode หนึ่งนะคะ ของ Coach Nida Podcast นะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ก็มาต่อกันนะคะ กับ part ที่สอง ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ เรื่องของ เจ็ด ขั้นตอนเปลี่ยนชีวิตเมื่อรู้สึกว่าเราไม่ดีพอนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดไปถึง สี่ step แรกแล้วนะคะ เดี๋ยวทวนกันนิดนึง step ที่หนึ่งก็คือเข้าใจต้นเหตุที่แท้จริงของของปัญหาได้ก่อนนะคะ แยกปัญหากับอาการของปัญหาให้ได้ เพราะว่าการที่จะแก้เรื่องของเราได้เนี่ยนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ผลจริงๆ ก็คือต้องแก้ที่ต้นเหตุของปัญหานะคะ ไม่ใช่ที่อาการของปัญหา ขั้นตอนที่สองคือเข้าใจว่าหลายสิ่งที่เราคิดที่เราเจอที่เรามอง เอ่อ ไม่ใช่ที่เราเจอที่เราคิดที่เรามองเนี่ยนะคะ มันมองมาจากเลนส์ของเราที่บิดเบือนไปจากความจริงนะคะ เป็นเลนส์ที่มองว่าเราไม่ดีพอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าการตีความการมองโลกการมองตัวเองการมองผู้คนเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ได้อยู่บนความจริงไปซะทั้งหมดนะ ตรงนี้เราต้องตระหนักรู้เกี่ยวกับการที่เราตีความบิดเบือนด้วยนะคะ อันที่สามคือการตั้งเป้าหมายแล้วก็วิสัยทัศน์นะคะ อันที่สี่ก็คือเรื่องของ PERMA นะคะ P E R M A นะคะ ถ้ารู้สึกว่าถ้าถ้าเราได้เอา P E R M A มาทำเราก็จะได้รู้นะคะว่าเราขาดความสุขในด้านอะไรนะคะ เราจะออกแบบชีวิตอย่างเจตนาตั้งใจเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะเอาสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเติมเต็มมีความสุขเข้ามาเพิ่มขึ้น แล้วก็เอาสิ่งที่มันไม่แฮปปี้ออกไปนะคะ ชีวิตของเราเนี่ยก็จะดีขึ้น ทีนี้มาถึง step ที่ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะคะ ที่เราจะมาจบกันใน อี พี นี้นะคะ ขั้นตอนที่ห้าก็คือหากใครเคยฟัง อี พี ที่เราพูดถึงเรื่องสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนะคะ ก็คงจะรู้ว่าเราพูดถึงเรื่องอะไร สามเหลี่ยม หรือใครเคยอ่านหนังสือ Reinventing You Redesigning Life ของนิดานะคะ ตื่นปฏิวัติตัวคุณออกแบบชีวิตดังใจฝันนะคะ ก็จะมีโมเดลนี้ที่เขียนอยู่นั้นด้วยนะคะ เป็นสามเหลี่ยมหกระดับนะคะ เอ่อ บนสุดก็คือวิสัยทัศน์ รองลงมาเป็นสามเหลี่ยมแหลมด้านบนแหลมด้านล่างเป็นฐานนะคะ บนสุดก็คือวิสัยทัศน์หรือว่า vision รองลงมาก็คือ identity หรือว่าอัตลักษณ์ตัวตนของเรา อันที่สามคือความเชื่อและก็ค่านิยมที่เรายึดถือ นั่นก็คือ beliefs and values นะคะ อันที่สี่คือ capabilities นะคะ ก็คือความสามารถทักษะต่างๆของเรา อันที่ห้าคือพฤติกรรม behavior แล้วก็อันที่หกคือ ecosystem ระบบนิเวศ นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมของเรา ผู้คนที่เราเลือกที่จะคบด้วยนะคะ อะไรต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะเรื่องเหล่านี้จริงๆนะพูดถึงมาหลายครั้งแล้วใน step ที่ห้าเนี่ยนะคะ เอ่อ ใน อี พี นี้จะไม่ลงเจาะลึกในรายละเอียดของแต่ละขั้นแล้วกันนะคะ เพราะว่ามี อี พี ที่พูดถึงเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะ เกี่ยวกับโมเดลสามเหลี่ยมอันนี้นะคะ แต่ประเด็นก็คืออยากจะสรุปอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟัง อี พี อื่น หรือว่าเพิ่งจะมาเจอรายการนี้ใน อี พี นี้เป็นครั้งแรกเนี่ยนะคะ คือสามเหลี่ยมหกระดับเนี้ยมันต้องไปด้วยกันค่ะ เวลาที่เราบอกพัฒนาตัวเองมันไม่ได้เปลี่ยนแค่พฤติกรรม มันต้องเปลี่ยนทั้งหกระดับนี้ไปพร้อมๆกันเลย แล้วมันก็ไม่ได้เกิดข้ามคืนหรือเกิดในแค่เดือนสองเดือนแน่นอนค่ะ มันต้องทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆค่ะนะคะ การพัฒนาของเรานี่มันตลอดชีวิตค่ะ ตลอดไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้ามาโค้ชกับนิดาเนี่ยนะ นิดาก็จะให้ทำสามเหลี่ยมสองอันนั่นคือเวอร์ชันปัจจุบัน นะ เขียนทั้งหกระดับนี้อย่างละเอียดเลยแล้วก็ทำเวอร์ชั่นถัดไปนะคะ สมมติวันนี้เราอยู่เวอร์ชั่น เจ็ดจุดศูนย์ เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ยังไม่ต้องคิดไปถึง เก้าจุดศูนย์ สิบจุดศูนย์ เราเอาแค่วันนี้ก่อน เราเอาแค่ก้าวต่อไปของเราก่อนนะคะ อีก สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปีต่อจากนี้ เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ ของคุณคืออะไรนะคะ ทีเนี้ยพอเราเขียนวันนี้กับเวอร์ชันหน้ามาเปรียบเทียบกันแล้วสิ่งที่มันจะได้ก็คือมันจะเห็นอะไรที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมว่าไอ้สิ่งที่เราเขียนอยู่ในหกระดับนี้เวอร์ชันปัจจุบันกับเวอร์ชันอนาคตที่กำลังจะไปเนี่ยมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างหรอนะคะยกตัวอย่างโอ้ในระดับพฤติกรรมวันนี้เรามีนิสัยผัดวันประกันพรุ่งนะคะหรือว่าเรา เออเราก็อยากมีเพื่อนที่ดีๆแต่วันนี้เราก็ยังคบอยู่กับเพื่อนคนเดิมๆที่เราไม่ค่อยโอเคอ่ะอันนี้สมมุตินี่คือปัจจุบันนะแต่ภาพข้างหน้าที่เราอยากจะเป็นสามเหลี่ยมอีกเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ ของเราอันนี้นะสมมุติตัวเลขขึ้นมาเฉยๆคือการที่ฉันเนี่ยแวดล้อมตัวเองด้วยเพื่อนที่ ให้คุณค่าในสิ่งเดียวกันเป็นเพื่อนที่รัก ร่วมทุกข์ร่วมสุขซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนที่แบบฉันอยากที่จะมีในชีวิตของฉันน่ะเป็นคนดีๆที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกันอะไรอย่างนี้นะคะอ่านี่คือสามเหลี่ยมอันใหม่กับสามเหลี่ยมปัจจุบันก็คือยังคบอยู่กับใครก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้อยากคบอ่ะเห็นไหมคะมันเห็นความแตกต่างว่าสิ่งที่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในเอาแค่เรื่องนี้ก่อนคืออะไร ก็คือคุณต้องออกมาจากกลุ่มคนที่คุณคบอยู่แล้วไปหาไงว่าคนกลุ่มใหม่เนี่ยอยู่ที่ไหน นะคะแต่สังเกตว่า เรื่องแบบเนี้ย ถ้าหากว่าเราไม่ได้นึกถึงมันเราไม่ได้มี intention แบบไม่ได้มีการตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนเรื่องนี้นะก็คือไม่ได้ตระหนักรู้ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำว่าเรื่องนี้เป็นปัญหานะคะคนส่วนใหญ่อยู่กับคนที่ไม่ได้อยากคบส่วนใหญ่ก็จะมีหงุดหงิดอารมณ์เสียบ้างนะคะแล้วก็อาจจะเบื่อหน่ายบ้างแต่มันเป็นความคุ้นชินไปแล้วก็คือคบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนิสัยแบบนี้ก็เจอมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะแล้วก็ เรา ไม่ได้กลับมาคิดว่าเฮ้ยเราไม่ควรที่จะ อยู่ตรงนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องทนอยู่ในสิ่งที่มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้เรา happy นะคะ เป้าหมายของเราก็คือทำยังไงให้เราย้ายจากสามเหลี่ยมอันปัจจุบันนี้ไปที่สามเหลี่ยมอันใหม่นะคะ แน่นอนคุณก็จะต้องออกจาก comfort zone คือออกจากโซนที่เป็นปกติที่คุณคุ้นชิน นั่นก็คือกรณีนี้คือคุณต้องออกมาจากกลุ่มเพื่อนแล้วก็ไปหากลุ่มใหม่ถูกไหมคะ แต่ทีนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องเพื่อนไงคะ ถูกไหม มันยังมีเรื่องของหน้าที่การงาน มันมีเรื่องสุขภาพ มันมีเรื่องความรัก มันมีเรื่องสารพัดเลยถูกไหม ปกติมีพฤติกรรมแบบนี้กับแฟนแล้วก็ทำให้ทะเลาะกัน อ่า อันนี้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง หยุดแล้วเรียนรู้ใหม่ซิว่าพฤติกรรมแบบไหนที่มีประโยชน์ พฤติกรรมแบบไหนแล้วที่ทำให้ฉันเป็นคนรักที่ดีนะคะ ในสามเหลี่ยมอันใหม่ก็คือ เอ้ย ความสามารถก็คือเราจะไปพัฒนา skill การฟังระดับลึก อ่า แล้วก็ เข้าใจคนอื่นให้มากขึ้น empathize มี empathy ให้มากขึ้น อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ capability เรื่องของทักษะและที่อยู่ในระดับที่สี่ นะคะ เอ่อ พฤติกรรมเราจะเปลี่ยนยังไงบ้าง ความสามารถทักษะอะไรบ้างที่ต้องเปลี่ยนนะ ความเชื่ออะไรที่มีเกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับโลก เกี่ยวกับผู้คนที่ต้องเปลี่ยนบ้าง อัตลักษณ์ตัวตนเราต้องเปลี่ยนไปยังไงบ้าง มันถึงจะแมทช์กับวิสัยทัศน์ที่เรามีให้กับตัวเองในอนาคตด้วยนะคะ ก็คือทั้งหกระดับเนี่ย มันต้องเปลี่ยนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึง คือแต่ใน step นี้นี่คือเราเราแค่เขียนออกมาก่อนนะคะ เออเราแค่เขียนออกมาก่อน เพราะว่าตอนไปลงมือทำจริงๆเนี่ยมันต้องทำตลอดไปเลย มันไม่ใช่แค่ทำ <laughs> เป็นขั้นตอนแบบนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะใส่ลงไปในข้อห้านี้ก็คือเรื่องของ self-esteem นะคะ เพราะนั้นเคยพูดถึง หก แกนหลักของการพัฒนา self-esteem ไปแล้วนะคะ ให้เราเอา หก แกนหลักเนี่ยมา ตกผลึกนะคะ ว่าวันนี้มันมีแกนไหนที่เราขาดไปนะ จริงๆส่วนใหญ่ก็จะเจอว่าขาดหมดทั้งหกแกนนั่นแหละ ถ้าขาด ถ้าขาด self-esteem อ่ะ ถ้าแบบ self-esteem ต่ำเนี่ยนะคะ มันจะขาดหมดทั้งหกนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีขาดอันไหนนำเป็นพิเศษ อืม ขาดมากขาดน้อยแตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น living consciously คือใช้ชีวิตด้วยสติ อันที่สองคือ self acceptance คือการยอมรับตัวเองนะ ซึ่งลองไปฟังในละเอียดเพราะว่า ฟังดูเหมือนน่าจะเข้าใจเหมือนเหมือนคนทั่วไปน่าจะเข้าใจนี่การใช้ชีวิตด้วยสติ ทุกคนก็น่าจะใช้ชีวิตด้วยสติแต่ไม่เป็นความจริงไงคะ ถูกไหมคะเอ่อการยอมรับตัวเอง ฉันก็ยอมรับตัวเองไม่ พอนิดาไปคุย ลึกๆลงไปกับลูกค้าไม่ คุณไม่ได้ยอมรับตัวเอง คุณหนีความจริงบ้างล่ะ คุณปฏิเสธความจริงบ้างล่ะ มันมีหลายอย่างที่คุณไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเองบ้างล่ะ อะไรเงี้ยนะ คือคำว่า self acceptance มันคือการที่คุณยอมรับตัวเอง ไม่ได้แปลว่าคุณ perfect แต่คุณยอมรับตัวเอง คุณคุณไม่ไม่มีส่วนในตัวคุณที่คุณรู้สึกเกลียดหรืออับอายหรือต้องปิดบัง นึกออกไหมคะ เออ คือคุณสบายใจ คุณมีความสุขที่จะเป็นตัวของคุณน่ะ นะคะ คุณไม่ได้อยากเป็นคนอื่นน่ะ นะ อันนี้คือ self acceptance นะคะ แล้วก็มี self responsibility คือการรับผิดชอบกับผลลัพธ์ในชีวิตตัวเอง มี self assertiveness นะคะ ก็คือการยืนหยัดในจุดยืนของตัวเอง ปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ปกป้องสิทธิ์ให้คนอื่นด้วยอะไรเงี้ยนะคะ คือการยืนหยัดในสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณเชื่อ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรม อาจจะเกี่ยวข้องกับสิทธิอะไรบางอย่างของคุณอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือ uh, living purposefully ก็คือการใช้ชีวิตโดยที่รู้เป้าหมายของตัวเองอ่ะ คือรู้ว่าทุกๆวันเนี่ยนะคะ คุณเกิดมาในชีวิตเนี่ยนะคะ คุณมีเป้าหมายอะไรบ้างในชีวิตนะคะ อันเนี้ยก็จะอันที่หกคืออะไรล่ะ อยู่ดีๆนะก็นึกขึ้นมา นึกไม่ออกนะคะ ตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ ว่า self-esteem ที่มีหกแกนหลักเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ทำข้อที่ห้านะคะ ส่วนข้อที่หกเนี่ยนะคะ ข้อที่หกคืออะไร อ๋อ นึกออกแล้วค่ะ เมื่อกี้ self-esteem self-esteem ข้อที่หกก็คือ personal integrity นะคะ อ่า ตอนนี้เวลาที่อัด podcast นี่เป็นเวลาตีสองนะคะ ตอนนี้เริ่มสมองจะเบลอๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ วันนี้จะนอนเร็ว <laughs> นะคะ ปกติเนี่ยตีสองตีสามนี่จะสมองตื่นนะคะ จะบอกว่า อ่ะ อันที่หก self esteem นะคะ คือ personal integrity นะคะ คืออะไร คือการที่เราเลือกที่จะตัดสินใจ เลือกสิ่งต่างๆให้กับชีวิต หรือว่าตัดสินใจในเรื่องต่างๆให้กับชีวิตเราเนี่ยนะคะ โดยที่มันสอดคล้องกับ values หรือค่านิยมที่เราให้ความสำคัญนะ คุณค่าอะไรที่เราให้ความสำคัญ ถ้าหากว่าเราให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ แล้วเราไปทำอะไรบางอย่างที่ไม่ซื่อสัตย์ หรือเราโกหก หรือเราหลอกลวงคนอื่น หรือเราเสแสร้ง มันก็จะเป็นการกลับมาลด self esteem เรา นึกออกไหมคะ อ่า ในขณะเดียวกันที่เรา ถ้าหากว่าเราตัดสินใจสอดคล้องกับค่านิยมที่เราให้ความสำคัญ self esteem เราก็จะเพิ่มขึ้นนะ ซึ่งในคนก็บอก อ่ะ แล้วงี้ทำไมเราไม่ทำให้มันสอดคล้องตลอด ก็เพราะว่าในการทำให้สอดคล้องบางครั้งมันไม่ได้ง่าย นึกออกไหมคะ มันอาจจะขัดกับสิ่งที่คนกดดันให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเช่นกรณีที่บอกเราให้คุณค่ากับการเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เลือกทำสิ่งที่เรามี passion แล้วก็เราให้คุณค่ากับเรื่องของอิสระในชีวิต อืม แต่เราถูกแรงกดดัน ครอบครัวบังคับให้เราทำงานอะไรบางอย่าง หรือไปทำธุรกิจครอบครัวอะไรเงี้ย อ่ะ มันก็ขัดกับค่านิยมแล้วถูกไหม ทีเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเราจะพอเราไปเลือกทำตามสิ่งที่เราเชื่อที่เราคิดที่มันสอดคล้องกับค่านิยมเราก็คือ อ๋อ งั้นฉันไม่ทำธุรกิจที่บ้าน เดี๋ยวฉันจะลาออกไปทำของฉันเองเนี่ย มันก็ไปขัดกับค่านิยมตัวอื่น เช่นการจะทำให้พ่อแม่มีความสุข การแบบกตัญญู การ เชื่อฟังอะไรแบบนี้นึกออกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเราก็ต้องกลับมาดูค่ะว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรมากกว่ากัน แล้วก็หลายๆครั้งที่เราไม่ทำตามที่มันตามที่เราควรจะทำตามค่านิยมของเราเนี่ยนะคะมันเป็นเพราะว่ามันมีความกลัว มันมีความรู้สึกไม่ดีพอ มันมีความรู้สึกกลัวล้มเหลว มันมีความรู้สึกกลัวว่าพ่อแม่จะไม่รักหรือพ่อแม่จะคิดกับเรายังไงอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างจากแค่กรณีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะ ต้องไปพัฒนาสามเหลี่ยมอันนั้น แล้วก็ต้องไปพัฒนาหกแกนหลักของ selfesteem นะคะ มาที่ข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกก็เป็นเรื่องของการจัดการกับ trauma นะคะ ทั้ง trauma ใหญ่ trauma เล็กที่เรียกว่า small t small trauma หรือว่า limiting belief ก็คือความเชื่อที่จำกัดตัวเองนะ เช่น ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่คู่ควรกับความสำเร็จ ฉันไม่คู่ควรกับความรักที่ดีอะไรก็ว่าไป นะคะ แล้วเราก็ต้องไปเยียวยาบาดแผลต่างๆเหล่านั้นนะ ไปทำส่วนของการ healing นะคะ แล้วก็ inner child work หรือว่า shadow work อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งมันคืออะไร มันก็คือเด็กน้อยในตัวเราที่เคยบาดเกิดบาดแผลทางจิตใจ ในอดีตเคยเกิดเหตุการณ์ที่รู้สึกไม่ปลอดภัย คนไม่เข้าใจเรา เรารู้สึกไม่มั่นคงทางจิตใจ เรารู้สึกไม่ปลอดภัย หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ต้องกลับนั่ง time machine กลับไป ในอดีตเลยค่ะ เพื่อไปดูว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรกับเราบ้าง โดยเฉพาะในวัยเด็กนะคะ เพราะวัยเด็กมันเป็นช่วงที่เรากำลังเรียกว่าติดตั้งระบบ ไอ โอ เอส กำลังสร้างระบบ operating system ให้กับตัวเองอยู่ แล้วพอมันถูก install มาแบบ แบบที่วันนี้ระบบอันนี้ใช้ไม่ได้กับวันนี้แล้วนะ เรามันมันเหมือนเราก็ต้องกลับไปอัปเกรดระบบอันนี้นะคะ ช่วงวัยเด็กก็เลยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ ทีเนี้ย เด็กเหล่านั้นน่ะ เด็กน้อยที่อยู่ในตัวเราที่ที่ยังไม่เคยได้เรียกว่าสร้างความสงบกับเหตุการณ์เหล่านั้น ยังไม่เคยแบบ make peace ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองได้รับความยุติธรรม ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อเป็นผู้ถูกกระทำอยู่เนี่ยนะ ซึ่งจริงๆก็เป็นความจริง คุณถูกกระทำมาจริงๆ แต่ว่าครอบครัวหรือพ่อแม่อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนั่นก็อีกเรื่องนึงนะคะ หลายๆครั้งไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่า มันก็เกิดไปแล้วอะไรเงี้ย ในความเป็นมนุษย์มันก็มีความผิดพลาดถูกไหม ในฐานะพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นพ่อแม่ที่ perfect เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยการแบกรับหน้าที่การงานความกดดันอะไรต่างๆมากมาย ก็อาจจะทำให้ไม่ได้เลี้ยงลูกอย่างถูกวิธีนะ แล้วก็ trauma ของตัวพ่อแม่เองก็จะส่งต่อมาที่ลูกด้วยเช่นกัน เพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้เยียวยา เขาก็จะส่งต่อบาดแผลเหล่านั้นมาที่เรา นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เหล่านั้นแล้วไปเยียวยาจิตใจ มันก็มีกระบวนการทางจิตวิทยานะคะ ซึ่ง เวลาจะอธิบายว่ามันทำยังไงเนี่ย หลายคนมาถามว่า แล้วมันต้องทำยังไงช่วยบอกวิธีการหน่อย มัน มันไม่ได้ simple แบบนั้น เพราะว่า ก็มันถึงมีเหตุผลที่เราต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญไงคะ ในการช่วยเราทำกระบวนการเหล่านี้ เพราะว่าการเข้าใจด้วยหลักด้วยสมอง ด้วย สมองตรรกะเหตุผลเนี่ยนะคะ มันไม่พอ มันไม่พอที่จะไปเยียวยาเด็กน้อยเหล่านั้นได้ มันต้องผ่านกระบวนการอันนึงที่ทำให้เราได้แบบ ไปรู้สึกกับมันจริงๆอ่ะ นะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยากจะไปรู้สึก เพราะว่า รู้สึกว่าการต้องไปรู้สึกความรู้สึกเหล่านั้น หรือนึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ย มันน่ากลัว มันอันตราย มันจะทำให้เราต้องกลับไปเสียใจเจ็บปวดอีกครั้งนะคะ แต่ความจริงแล้วคือถ้าเราไม่กลับไปดูมัน แล้วเราไม่กลับไปเยียวยานั่นแหละ มันจะส่งผลเหมือนเราแบกก้อนหินอยู่ในกระเป๋า แล้วพามันไปทุกที่ แบกไอ้ก้อนหินแบบหนักเป็นกิโลกิโลเนี่ยอยู่กับตัวเราไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่เลือกที่จะเผชิญหน้ากับมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง ต้องไปหา expert ช่วยเรานะคะ ก็ของเราก็มี Workshop แล้วก็มี one on one นะคะ ที่เป็นโปรแกรมระยะยาวที่ สามารถที่จะมา อ่า มาโค้ชกับนิดาได้นะคะ แล้วก็จะมีในแง่ของการทำเทคนิคหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งการโค้ชเนี่ยไม่ใช่หมวดเดียวกับการเยียวยา อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อน เพราะว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่ก็เป็นโค้ชด้วยนะคะ การ coaching การ psychotherapy การบำบัดคนละอย่างกัน การไปหาจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาก็คนละอย่างกันนะคะ ก็ ผู้เชี่ยวชาญบางคนก็มีสวมหมวกหลายบทบาทนะคะ นิดาเองก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ แล้วแต่ว่าโหมดไหนจะเหมาะวิธีการแบบไหนจะเหมาะกับใคร เหมาะกับโจทย์ของใครแบบไหนบ้างนะคะ ก็นี่คือเหตุผลที่ถ้าหากว่าคุณอ่านหนังสือคุณฟังพอดแคสต์แล้วคุณเข้าใจมันละ มันถึงไม่ใช่จะหายไปเลยค่ะ มันไม่หายไป นะคะ มันต้องไปทำกระบวนการเหล่านี้แหละนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะมาทำ อี พี เพิ่มนะคะ ว่ามีอะไรที่เราเริ่มทำเองได้บ้าง ได้บ้างนะคะ ก็ถ้าเป็น trauma ที่ไม่ใหญ่มากบางอย่างก็อาจจะพอทำเองได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะ เคสที่เจอมาก็คือมาพร้อมกับ trauma หลายๆอย่างรวมกันอยู่มาเป็นเซต มาเป็นแพ็กเกจเลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็เรียกได้ว่าต้องหาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยนะคะ เพราะว่าเราคือคนที่จมอยู่ในนั้นน่ะ เรา เราเหมือนกับเราจมน้ำอยู่อะ เราเอาตัวเองออกมาไม่ได้ เราจะช่วยเหลือตัวเองเอา เอาตัวเองออกมาไม่ได้ ถูกไหมคะ เราก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยเรานะคะ ก็ มี มีหลายๆอย่างที่นาเคยพูดถึงใน ในพอดแคสต์ไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ radical acceptance ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียน love letter จดหมายรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ perceptual position คือตำแหน่งสามตำแหน่งเพื่อให้อภัย เนี่ย แต่จะบอกว่า เนี่ย แค่เข้าใจ อย่างเทคนิคเก้าอี้สามอันเนี่ย แค่เข้าใจก็ทำด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ อาจจะช่วยได้ในกรณีที่เรื่องที่มันไม่ได้ใหญ่มาก เราอาจจะฝึกตัวเองให้ออกคิดจากมุมนี้ คิดจากมุมนี้ คิดจากคนอีกคนหนึ่งได้ ช่วยได้ถ้าหากว่าเรามีความตระหนักรู้ในตัวเอง แล้วเราสามารถถอยเอาตัวเองออกมาจากเหตุการณ์นั้นได้ แต่ถ้าเราจมอยู่กับอารมณ์ตรงนั้น เราโกรธ เราโมโห เราเสียใจ เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำ เราเป็นเหยื่ออย่างเงี้ย แล้วเราดึงตัวเองออกมาไม่ได้ เราจะทำเทคนิคสามเก้าอี้นี้กับตัวเองไม่ได้ มันถึงต้องมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเรานะคะ เพราะว่าเราจมอยู่ตรงนั้น เราเอาตัวเองออกมาไม่ได้นะคะ นอกจากนอกนั้นจริงๆก็คืออย่าง radical acceptance เรื่อง love letter ก็คือต้องใช้การฝึกทั้งนั้นเลยค่ะ เหมือนกันเลยเรื่อง radical acceptance ถ้าทำด้วยตัวเอง พยายามจะคิดด้วยตัวเองการยอมรับความจริงเนี่ย ถ้าหากว่าเราแยกไม่ออกแล้วว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงนะ ส่วนมากเวลาลูกค้ามาปรึกษาแยกไม่ออก เดี๋ยวนะ อันนี้คือเรากำลังถูกคน manipulate อยู่จริงไหม หรือว่าที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริง เห็นไหม เราเริ่ม ตั้งคำถามกับตรรกะเราแล้วว่าเราอยู่กับความเป็นจริงหรือเปล่า เราเราบิดเบือนเองหรือเปล่า อะไรจริงอะไรไม่จริงเนี่ย มันก็เลยทำให้ยากค่ะ ที่ต่อให้เราเรียนรู้เข้าใจอ่านหนังสือมาเยอะแค่ไหน มันก็ ยากบางครั้งนะคะ ที่เราจะแยกออกว่าอะไรคือความจริง อะไรหรอคือความจริงที่ที่ฉันต้องยอมรับ ไอ้เจ้า radical acceptance เนี่ย ฉันต้องยอมรับไปแบบสุดๆเลยเนี่ย มันต้องยอมรับยังไงหรอ อะไรเงี้ย เอ่อ แล้วก็บางทีก็ไปยอมรับเรื่องที่ผิดๆ คือที่ไม่ควรยอมรับด้วย <laughs> เช่นเป็นเรื่องที่ toxic หรือว่าเรื่องที่ทำร้ายเรา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีถ้าเกิดเราอ่านหนังสือมา หรือเรายังศึกษาไม่ถ่องแท้เนี่ย เราก็อาจจะเอาไป apply ไปใช้แบบผิดๆได้นะ อันนี้ก็ เอ่อ ต้องระวังมากๆเลยนะคะ อ่ะ อันนั้นก็เป็นข้อที่หกนะ ก็คือเรื่องของ trauma ที่เราต้องจัดการนะคะ บาดแผลทางจิตใจ ถ้าเราไม่ไปมองมัน ถ้าเราไม่เยียวยา ถ้าเรารอให้เวลา อ๋อ เราคิดว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง หรือว่าการที่เราไม่สนใจมัน เดี๋ยวมันก็หายไปเองแหละ มันไม่จริงค่ะ แล้วนิดาให้คำปรึกษากับคนเยอะมาก ทั้ง เอ่อ คนที่เป็นผู้ใหญ่นะ แล้วก็บางทีคนที่มีลูกที่เป็นผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นลูกที่เป็นวัยรุ่นหรือเด็กเนี่ย แล้วพ่อแม่หลายคนก็จะไม่เข้าใจ คือคิดว่า เฮ้ย เคย เคยเกิดเรื่องแบบนี้กับลูกตอนเด็กจริงๆ แต่ว่ามันนานแล้ว เขาคงลืมไปแล้วแหละ เขาคงไม่ได้สนใจหรอก คือเราต้องมานั่งอธิบายจริงๆเลยว่า เขาไม่ได้ลืม คือเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงมัน เขาอาจจะหลีกเลี่ยงที่จะคิดมัน แต่มันยังอยู่ในตัวเขา แล้วมันยังมีผลต่อทุกเรื่องในชีวิต อาการต่างๆที่เล่ามาเนี่ยค่ะ ก็คือมาจากสิ่งนี้จากในวัยเด็กทั้งนั้นเลย อะไรเงี้ย อ่ะ พอเวลาเล่า เอ่อ คุณพ่อคุณแม่หลายคนก็จะ อ๋อ เดี๋ยวเพิ่งรู้นะเนี่ย อะไรเงี้ยนะคะ ถ้ามันเป็นตัวเราก็เราก็ต้อง เราก็ต้องคิดค่ะว่าจริงๆแล้วมันยังมีผลอยู่นะ คิดว่าพอเป็นตัวเราเรามักจะรู้ว่ามันยังมีผลอยู่เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังนึกถึงมัน เรายังเสียใจ เรายังย้ำ ย้ำ ยังนึก นึก นึก นึกเรื่องเดิมๆจากอดีตจากวัยเด็กอยู่อะไรเงี้ยนะคะ แต่บางทีพอเป็นคนอื่น เขาไม่ได้คิดว่าเรายังคิดอยู่ เขาก็นึกว่าเราลืมหรือว่าไม่ได้สนใจไปแล้วนะคะ แต่จริงๆของพวกเนี้ยมันไม่ลืมค่ะ มันยังเป็น trauma ที่ฝังอยู่ในใจเราไปตลอด จนกว่าเราจะเยียวยามัน อ่ะ มาถึงข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดก็คือ ถึงเวลาที่เราจะมาสร้างไอ้สิ่งต่างๆที่เราได้วิเคราะห์มาทั้งหมดนี้แล้วมันจะเป็นสามเหลี่ยม เอ่อ ที่พูดถึงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ PERMA ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ self-esteem แกนหลักทั้งหกอะไรพวกนี้นะ ก็คือถึงเวลาที่จะมาเอาแผนทั้งหมดที่ได้เขียนไว้แล้วว่าจะต้องเปลี่ยนยังไงเนี่ยมาทำจริงๆ แล้วก็ต้องทำตลอดเวลา ทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าอย่าคิดว่าทำแป๊บนึงแล้วอุ้ยไม่เห็นผลแล้วเลิกไม่ใช่ค่ะอย่าลืมว่าระหว่างทางคุณจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างทำถูกผิดบ้างปนปนกันไปทำไปแล้วล้มเหลวบ้างกลับไปอยู่จุดเดิมบ้างอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ข้อสำคัญคือคุณต้องไม่ยอมแพ้แล้วคุณต้องไปต่อเรื่อยๆนะคะคุณต้องทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆถ้ามันยังไม่ได้ผลอ่ะไปหาฝึกวิธีเรียนรู้ทำอะไรผิดอยู่หรือเปล่าตรงไหนไม่ work ไม่ work เพราะอะไรเข้าใจผิดอะไรยังไงบ้างหรือเปล่านะคะ คือเดี๋ยวเชื่อว่าถ้าคุณหาทางไปเรื่อยๆแล้วคุณไม่ยอมแพ้เนี่ยนะคะคุณจะต้องไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่าเดิมนะคะจะไปถึงจุดที่อยากได้ไหมอันนี้ตอบไม่ได้เพราะมันมีหลายปัจจัยมากถูกไหมถ้าคุณหาผู้เชี่ยวชาญที่เก่งมาช่วยคุณก็จะยิ่งทำให้คุณไปได้มากยิ่งขึ้นอ่ะอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมนั่นแปลว่าคุณเองนะเป็นคนที่ do the work <laughs> ก็คือเป็นคุณเองที่เป็นคนไปลงมือทำนะ คือต่อให้คุณได้ผู้เชี่ยวชาญที่เก่งอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะพัฒนาการพัฒนาตัวคุณเองอยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะเพราะว่า อืมเวลาที่ไม่ได้คุยคือการคุยกับผู้เชี่ยวชาญมันก็จะได้ตกผลึกมันก็จะได้วิธีการมันก็จะได้สะท้อนตัวเองอะไรหลายๆอย่างแต่สุดท้ายคุณต้องไปลงมือทำจริงๆไงเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะซึ่งอันนั้นอะ เวลาที่ลูกค้าแบบ สามารถก้าวข้ามผ่านอะไรไปได้ประสบความสำเร็จหรือว่าเจอทางออกอะไรต่างๆเขาสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้ นี่น่าจะบอกเลยว่าจริงๆมันคือผลงานเขาเลยนะจริงๆนะไม่ได้ ไม่ได้เทคเครดิตเลยเวลาลูกค้ากลับมาขอบคุณเลยอะไรนะคือนะรู้สึกว่าดาไม่ได้ดาแค่ทำหน้าที่ของดา ดาแค่เก่งในศาสตร์ที่นาทำเก่งในงานที่นาทำแต่ว่าคนที่ไปทำจริงๆที่ไปลงมือทำจริงๆคือลูกค้านึกออกไหมคะและนี่คือเหตุผลที่ขอเชื่อมโยงไปถึงลัทธิ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกลัทธิหลอกลวงที่แบบขอเรียกว่าเป็นมิจฉาชีพเลยอะเพราะว่ามันก็คือการหลอกลวงคนถูกไหมการหาผลประโยชน์จากคนโดยที่ไม่มีจรรยาบรรณแล้วก็เป็นการโกหกหลอกลวงเนี่ยลัทธิอะไรที่แบบลัทธิพัฒนาตัวเองลัทธิหลอกคนให้จะหาความรักให้ลัทธิอะไรเกี่ยวกับศาสนาอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือจะสังเกตว่าเขาจะมีสิ่งหนึ่งร่วมกันก็คือเขาจะทำตัวเป็นบุญคุณเหมือนกับคนที่มาฝากชีวิตไว้กับเขาลูกค้าทั้งหลายเขาเนี่ยเป็นบุญคุณเป็นหนี้บุญคุณกับเขานะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาต้องอย่าลืมนะเขาเขาเป็นผู้ให้เออคือหมายถึงว่าเจ้าของลัทธิเนี่ย <laughs> ที่ไปหลอกเขาเนี่ยมักจะแบบทำตัวเองเหมือนทำเหมือนว่าตัวเองเป็นผู้มีบุญคุณ นะคะแล้วก็ จะพยายามแบบให้คนมาขอบคุณให้คนมาเหมือนกับพูดเหมือนกับว่าที่ฉันได้ดีแบบนี้ก็เพราะว่า คนที่เป็นเจ้าของลัทธินะอะไรแบบนี้นะคะซึ่งอันเนี้ยมันมันไม่ใช่ความจริง ในด้านของการพัฒนาตัวเองนะคะในด้านของการพัฒนาตัวเองคือคุณเองค่ะที่เป็นคนพัฒนาชีวิตตัวคุณนะคะแน่นอนแหละผู้เชี่ยวชาญก็มีส่วนในการไกด์ไกด์หรือบอกวิธีการหรืออะไรแต่นั่นคือคุณอย่าลืมว่านั่นคือหน้าที่เขา คุณจ้างเขามันเป็นหน้าที่เขาที่เขาจะต้องทำถูกไหมอืมเหมือนคุณไปหาหมอหมอก็มีหน้าที่ต้องตรวจวินิจฉัยแล้วก็รักษาคุณนะคะคุณจะรู้สึก gratitude คือรู้สึกขอบคุณอันนี้ไม่แปลกหรอกแต่ว่ามันไม่ต้องมาเป็นหนี้บุญคุณกันค่ะนะคะแล้วก็ สิ่งที่ควรจะทำมากกว่าคือขอบคุณตัวเองค่ะนะคะหากคุณเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้คุณต้องขอบคุณตัวคุณเองค่ะนะคะเพราะว่าคุณเองคือคนที่เปลี่ยนชีวิตของคุณคุณเลือกที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณแล้วก็เลือกที่จะจริงจังและลงมือทำจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมย้ำอีกครั้งว่าการที่คุณรู้ไม่ได้เท่ากับการพัฒนาตัวเองนะคะการพัฒนาตัวเองต้องทำอย่างจริงจังต่อเนื่องต้องออกจาก comfort zone ไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณไม่อยากจะทำไม่อยากจะเผชิญนะคะ และสำคัญก็คือคุณต้องทำทั้งหมดนี้ที่นาพูดมาในสอง Ep นี้ โดยที่คุณก็ยังรู้สึกไม่ดีพอนี่แหละนะคะและอย่าลืมเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีพอเราก็รู้สึกว่าเราไม่คู่ควรที่จะไปพัฒนาตัวเองด้วยซ้ำเราไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆไงนี่คือความคิดที่มันเป็นพื้นฐานถูกไหมความเชื่อที่เป็นพื้นฐานฉันไม่คู่ควรกับการมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้หรอกเพราะฉะนั้นเราลึกๆเราก็ไม่อยากจะพัฒนาตัวเอง อย่าลืมว่าเรามีความคิดนี้ที่บ่อนทำลายตัวเองอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องไปทำทั้งหมดนี้โดยที่แต่ละวันคุณตื่นมาแล้วคุณก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอนี่แหละ นะคะนี่คือกุญแจสำคัญเลยนะคะฝากไว้นะคะหวังว่า อี พี นี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็อย่าลืมใครที่ยังไม่ได้ฟัง อี พี ก่อนหน้านี้ก็ไปฟังก่อนก่อนที่จะมาฟัง อี พี นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เราพบกันนะใน coachnida podcast ค่ะ